วิธีการติดตั้งหลอดไฟหน้า LED GPNE กับรถ Honda Civic FB ไฟต่ำจะเป็นขั้ว เอช สิบเอ็ด ไฟสูงจะเป็นขั้ว เก้าศูนย์ศูนย์ห้า และตัดหมอกเป็นขั้ว เอช สิบเอ็ด ในไฟต่ำด้านถังเก็บน้ำที่ปัดน้ำฝน ให้เอาถังเก็บน้ำที่ปัดน้ำฝนออกก่อน นำหลอดเก่าออก เสียบปลั๊กเข้ากับสัญญาณปลั๊กเดิมของรถยนต์ แล้วใส่หลอดไฟหน้า LED GPNE เข้าไป หมุนให้ลงล็อก อีกฝั่งให้นำกรองอากาศออกก่อน แล้วนำหลอดเดิมออก หลังจากนั้นให้ใส่หลอด LED GPNE เข้าไป หมุนให้ลงล็อก และเก็บสายไฟด้วย cable tie ทั้งสองฝั่งเพื่อความเรียบร้อย ไฟตัดหมอกให้ไขน็อตหนึ่งตัวตรงหน้าโคมไฟตัดหมอกออก แล้วดึงโคมไฟตัดหมอกออกมา นำหลอดเดิมออก และใส่หลอดไฟหน้า LED GPNE เข้าไป หมุนให้ลงล็อก เสียบปลั๊กเข้ากับสัญญาณปลั๊กเดิมของรถยนต์ แล้วนำ cable tie เก็บสายไฟให้เรียบร้อย ทำแบบเดียวกันทั้งสองฝั่ง ไฟหรี่ ไขน็อตตรงซุ้มล้อออก แล้วนำสายไฟหรี่ออกมา เอาไฟหรี่เดิมออก แล้วใส่ไฟหรี่ของ LED GPNE เข้าไป หมุนให้ลงล็อก และเสียบกลับเข้าไปในเบ้าไฟหรี่เดิมได้เลย ทำแบบเดียวกันทั้งสองฝั่ง การติดตั้งหลอด LED GPNE กับรถ Civic FB ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไม่มีการตัดต่อสายไฟ และไม่หมดประกันศูนย์อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหน หลอดไฟหน้า LED GPNE ก็มีขั้วรองรับสำหรับรถทุกคัน และยังสามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่น ท่านใดที่สนใจติดต่อมาหาเราได้เลยที่ GPNE Thailand